สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการตั้งเปรียญพระภิกษุและสามเณรเนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวัง ครั้นเสด็จพระราชดำเนินถึงเสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถ ทรงพระสุรายและทรงเจิมเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงในวันวิสาขบูชาจำนวนหกพระอาราม ได้แก่วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าจำนวนเจ็ดพระอารามได้แก่วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดบรมนิวาสราชวรวิหารกรุงเทพมหานครและวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุรายทรงเจิมเทียนทุกเล่มที่ทรงพระราชอุทิศ เสร็จแล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถ ทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งแล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร จากนั้นทรงจุดเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัย เสร็จแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลาทรงกราบสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาศิลาทรงกราบ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพัดยศปริญญาแด่พระภิกษุและสามเณรที่สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคและหกประโยคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สามร้อยสิบสี่ รูป พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาจบแล้วทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์ที่เจริญชัยมงคลคาถา ต่อจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้ชนะการประกวดแต่งหนังสือสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในหัวข้อคนที่ฝึกฝนตนเป็นคนประเสริฐจำนวนสามรางวัล รางวัลที่หนึ่ง นายจตุพรธิราพร รางวัลที่สอง นายสุปรินทร์มานะเมธาวี และรางวัลที่สาม นายธีรวีแพบัว เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานรางวัล เสร็จแล้วทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ ทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท แล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถไปประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายปลิวตรีวิศวเวชประธานกรรมการบริหารบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน และประธานกรรมการบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายบัตรโดยสารรถไฟฟ้าชนิดทองคำแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดพิธีเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชาโลก วันสำคัญสากลของโลกครั้งที่ ยี่สิบ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชาโลก วันสำคัญสากลของโลกครั้งที่ ยี่สิบ ณ ศูนย์ประชุมสหประชาชาติเพื่อประกาศคุณูปการของพระพุทธศาสนา ความเป็นน้ำหนึ่งเดียวกัน สู่นานาอารยชนทั่วโลก มีประมุขสงฆ์ผู้นำศาสนา นักวิชาการทางศาสนา คณะสงฆ์ทั่วประเทศ และผู้แทนจากประเทศไทย พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมประชุมกว่า หนึ่งพัน รูปคน องค์การสหประชาชาติประกาศรับรองให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของโลก โดยเป็นวันระลึกถึงวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งคณะกรรมการสมาคมสภาสากลวิสาขบูชาโลก มีมติให้ประเทศไทยโดยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับภาคีเครือข่ายเป็นเจ้าภาพจัดขึ้น ในหัวข้อความสามัคคีและการโอบรับความหลากหลาย เพื่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ พุทธปัญญาเพื่อสันติภาพโลกและการพัฒนาที่ยั่งยืน เมื่อวันที่ หกถึงแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีกิจกรรมสัมมนาเชิงวิชาการ เนื่องในวันวิสาขบูชาโลก จัดขึ้นณมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาเวียดนามเมืองโฮจิมินห์ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ในฐานะเจ้าภาพ มีประมุขสงฆ์ผู้นำชาวพุทธกว่า สองพันเจ็ดร้อย รูปคน จาก แปดสิบห้า ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมพิธี การประชุมครั้งนั้นมีผู้แทนจากไทยอาทิ พระพรหมบัณฑิต ประธานกรรมการบริหารสมาคม สภาสากลวันวิสาขบูชาโลก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและคณะ ซึ่งที่ประชุมมีฉันทามติ ประกาศปฏิญญาโฮจิมินห์ ตามแนวทางของพระพุทธศาสนาต่อความท้าทายเร่งด่วนต่างๆของโลก ยึดหลักการไม่ใช้ความรุนแรง มีความอดทนและส่งเสริมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ตามหลักปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน และในช่วงค่ำของวันนี้ผู้แทนชาวพุทธจากทั่วโลกได้ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นานาชาติ ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และร่วมแผ่เมตตาในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ณ บริเวณพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม องคมนตรีเป็นประธานปิดการอบรมจิตอาสาบริการวิชาการและวิชาชีพ ชมรมวิชาชีพในโครงการกองทุนการศึกษาจังหวัดอุตรดิตถ์ วันนี้ที่โรงเรียนบ้านห้วยลึกจังหวัดอุตรดิตถ์ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษา เป็นประธานปิดการอบรมจิตอาสาบริการวิชาการและวิชาชีพ ชมรมวิชาชีพ ซึ่งโครงการกองทุนการศึกษาร่วมกับวิทยาลัยพณิชยการเชตุพนกรุงเทพมหานคร วิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์ วิทยาลัยเทคนิคแพร่ วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลก วิทยาลัยเทคนิคสุโขทัย วิทยาลัยอาชีพพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ วิทยาลัยอาชีพรัตนประสิทธิ์วิทย์จังหวัดอุตรดิตถ์ สถาบันเทคโนโลยีปทุมวันกรุงเทพมหานคร และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งเสริมทักษะทางวิชาการและวิชาชีพ ควบคู่กับการปลูกฝังจิตสำนึกด้านคุณธรรมจริยธรรม และมีจิตอาสาสร้างคนดีมีทักษะและมีงานทำ เพิ่มโอกาสทางการศึกษามีอาชีพเลี้ยงตนเองได้ ซึ่งเด็กและเยาวชนล้วนแต่เป็นกำลังสำคัญพัฒนาประเทศ โอกาสนี้องคมนตรีมอบทุนสำหรับติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้แก่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยลึก ได้รับสนับสนุนจากชมรมนักเรียนเก่าอำนวยศิลป์ ห้าสิบสาม สกายแลบ การอบรมครั้งนี้มีผู้บริหารครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยลึก ซึ่งเป็นโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมจริยธรรมและประชาชนในพื้นที่เข้าฝึกอบรมกว่า สองร้อย คน มี สาม หลักสูตร ได้แก่ทำแชมพูและน้ำยาล้างจานจากพืชสมุนไพร ฝึกอบรมทักษะการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ และฝึกใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะสำหรับการศึกษา นอกจากนี้ยังมีบริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง โครงการกองทุนการศึกษาดำเนินงานตาม สาม เสาหลัก ห้า กลยุทธ์ ประกอบด้วยพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พัฒนาคุณลักษณะของนักเรียน ให้มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม พัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ และการบริหารจัดการโรงเรียน เป็นการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยเฉพาะโครงการด้านการศึกษาในถิ่นทุรกันดารเพื่อสร้างคนดีสู่สังคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเชิญไปปลูกในพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศ เนื่องในวันวิสาขบูชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามพระศรีมหาโพธิ์ที่จะทรงปลูกในวันวิสาขบูชา วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์ มีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์อันงดงามด้วยพระปัญญาตรัสรู้ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเชิญไปปลูกในพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศ และพระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร มีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานฤกษ์การปลูก พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรในวันวิสาขบูชา ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีพร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศ ณ สถานที่ที่จังหวัดพิจารณาตามความเหมาะสม ได้แก่วัด ศาสนสถาน สวนสาธารณะ และสถานที่ต่างๆ ที่จังหวัดได้กำหนดโดยพร้อมเพรียงกัน อาทิ สวนลุมพินีกรุงเทพมหานคร วัดพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่ พุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์ และวัดมุจลินทวาปีวิหารจังหวัดปัตตานี รวมทั้งพระราชทานวีดิทัศน์ ธรรมนาวาวัง ธรรมพระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชา เพื่อเผยแพร่ในพิธีดังกล่าวด้วย จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั่วทุกภูมิภาคทั่วประเทศเข้าร่วมในพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองโดยพร้อมเพรียงกัน สามารถดูรายละเอียดของสถานที่ที่จังหวัดต่างๆจัดพิธีได้ในเว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ